ขั้นตอนต่อไปสมมุตินะครับว่าสมมุติว่าเราเนี่ยเติมเงินละซื้อมาเป็น US ดอลลาร์ละ แล้วทีนี้เนี่ยเราอยากจะซื้อเหรียญ Presale นะครับเรามาเริ่มกันที่เหรียญ Presale ก่อน เหรียญ Presale เนี่ยผมก็จะมีพูดถึงบ่อยๆในช่อง YouTube ของผมนะครับอย่างอันล่าสุดนะครับผมคลิกเข้ามา ตรงนี้นะครับพอกดตรงใต้ description นะครับผมก็จะมีการใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับผม ลิงก์ที่กดจากใต้คลิปของผมเนี่ยก็จะหนึ่งเลยก็คือจะเป็นการสนับสนุนช่องของผมด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือคนผู้ชมเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าอันนี้เป็นลิงก์จริงเป็นเว็บจริงของเหรียญตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยรับลิงก์ตรงมาจากของ partner ที่เป็นเจ้าของเว็บเลยนะครับผมฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มั่นใจได้เลยว่า จะไม่เจอเว็บปลอมนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นอันตรายมากเหมือนกันนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยคนเขาทำเว็บปลอมมาแล้วเรากดเชื่อมกระเป๋าเนี่ยมันดึงเลยนะครับผม อันนี้ต้องระวังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามใช้ลิงก์จากแหล่งที่เชื่อถือได้นะครับทีนี้จะยกตัวอย่างนะครับเหรียญ Bitcoin ETF ตรงนี้นะครับผมขออนุญาตพูดถึงอีกนิดหน่อยนะครับผม Bitcoin ETF เนี่ย เป็นเหรียญที่เขาทำขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองนะครับในเรื่องของการ ที่ Bitcoin เนี่ยอาจจะกำลังจะเข้าสู่ Exchange Trade Fund นะครับหรือว่าเป็นกองทุนซื้อขายรวมนะครับตัว Bitcoin ETF เนี่ยณตอนนี้นะครับก็ขาย Presale ไปละ 500,000 ดอลลาร์นะครับซึ่งก็เยอะเหมือนกันนะครับแปลงเป็นเงินไทยผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่สักประมาณ 15-16 ล้านอะไรทำนองนั้นนะครับผมตอนนี้เนี่ยสังเกตว่า มันจะมีให้เราเลือกนะครับตรงนี้ก็คือมี ETH นะครับหรือว่า Ethereum นะครับหรือว่า USDT นะครับอย่างที่ผมบอกไปเลยครับว่า ตัว USDT เนี่ยมันจะเป็นแบบเขาเรียกว่า widely accept นะก็คือเป็นเหรียญที่ ยอมรับกันโดยทั่วไปนะครับว่าใช้เป็น baseline ในการซื้อขายนะครับผมอย่างพวกเหรียญ Presale เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะ include มาเลยว่าเป็นUSDT นะครับผมตรงนี้เนี่ยตัว BTC ETF เนี่ยจะขายอยู่ที่ 1 เหรียญต่อ 0.0052 US ดอลลาร์นะครับตรงนี้เนี่ยเราสังเกตว่าตรงข้างล่างเนี่ยเราจะมีปุ่มให้เชื่อมต่อ wallet นะครับพอกดเชื่อมต่อ wallet ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่า เนี่ยเป็น MetaMask หรือเปล่านะครับผม อย่างที่ผมบอกนะครับ MetaMask เนี่ยก็จะเป็นกระเป๋าที่คนเขาใช้กันเยอะมากนะครับเว็บเทรดทั่วไปเว็บ Presale เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ตัวนี้หมดเลยนะครับผมซึ่งก็จะง่ายกว่าในการที่เราจะไปซื้อ Presale หรือว่า ทำธุรกรรม ในคริปโตนะครับผม ผมกด MetaMask ปุ๊บสังเกตว่า MetaMask เนี่ยก็จะเด้งขึ้นทางขวามือเลยนะครับเด้งขึ้นทางขวามือเนี่ยเรากด next กด connect ปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าตรงในส่วนของ ตัว Bitcoin ETF นะครับตรงนี้เนี่ยจะอยู่บน Chain ERC20 นะครับเป็น chain ของ Ethereum นะครับผมเนี่ยมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนว่าเอ้ยเนี่ยคุณจะต้องเปลี่ยนสลับไป chain Ethereum ก่อนนะครับ เราก็สามารถกดสลับได้เลยนะครับมันก็จะเข้าสู่ chain Ethereum ปุ๊บเนี่ยสังเกตว่าเว็บมันก็จะตรวจสอบแล้วอ๋อตรงนี้เนี่ยคุณเชื่อมต่อกระเป๋าของคุณแล้ว เราก็สามารถเลือกได้เลยครับว่าเราจะซื้ออะไรสัก 5,000 ดอลลาร์ เนี่ยนะครับ แล้วก็จะสังเกตว่าเอ้ยพอสมมุติเราซื้อ 5,000 ดอลลาร์เนี่ยเราจะได้เหรียญคืนมาเท่าไหร่นะครับผม พอเรากดซื้อนะครับเดี๋ยวมันตรง MetaMask เนี่ยก็จะเด้งกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งให้เรากด confirm นะครับกด confirm แล้วรอสักพักหนึ่งนะครับผมรอสักพักหนึ่งเนี่ยเหรียญมันก็จะเด้งเข้า นะครับเหรียญบางตัวนะครับเหรียญบางตัวเนี่ยมันจะ เปิดขายให้เราก่อนให้เราเชื่อมกระเป๋าไว้ก่อนแต่เหรียญจะยังไม่เข้านะครับผมเหรียญจะยังไม่เข้าเหรียญอาจจะเข้ามาทีหลังอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเป็นปกตินะครับทีนี้เนี่ยอย่างตัว Bitcoin ETF ตรงนี้นะครับก็จะมีบอกว่าเอ้ยนี่คุณสามารถซื้อแล้วก็ให้เหรียญมาเข้ากระเป๋าไปเลยหรือเปล่านะครับหรือว่าจะซื้อแล้ว stake ไว้ก่อนเพื่อเนี่ยได้รับรางวัล 429% นะครับตรงนี้ผมจะอธิบายความแตกต่างให้ฟังนะครับเพราะถ้าเราซื้อกดซื้อเลยปุ๊บเหรียญมันก็จะเด้งเข้ากระเป๋าเราเลยเราก็เก็บไว้ในกระเป๋าเราได้เลยนะครับผมแต่ ตอนนี้เราก็ยังทำอะไรกับเหรียญไม่ได้อยู่ดีเพราะว่ามันจะต้องรอเหรียญเนี่ยเข้าสู่ ICO ก่อนนะครับผมให้เหรียญมันลงตลาดแบบจริงจังก่อนตอนนี้มันเป็น Pre-sale นะครับ Pre-sale ก็คือซื้อก่อนที่มันจะลงตลาดจริงนะครับตรงนี้ก็ มันก็มีความเสี่ยงนะครับ อาจจะ ลงตลาดและราคาพุ่งขึ้นปรู๊ดเลยนะครับคนที่ซื้อ Pre-sale ก็ได้กำไรหรืออาจจะลงตลาดและราคาดิ่งไปเลยก็มีนะครับตรงส่วนนี้เนี่ยผมก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเหรียญตัวไหนที่ผมพูดถึงในวิดีโอของผมเนี่ยก็คือเราไม่มีทางรู้นะครับว่าเหรียญมันจะขึ้นมาจะลงไปยังไงโดยส่วนใหญ่นะครับผมก็จะพูดถึงว่าเฮ้ยเหรียญตัวนี้เนี่ยมีดียังไงมันมีที่ไปที่มายังไงนะครับผมซึ่งก็จะใช้เป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยใช้ประกอบการตัดสินใจเพื่อที่ดูว่าเหรียญตัวเนี้ย มันตรงใจของคุณผู้ชมหรือเปล่าอยากจะซื้อเก็บไว้หรือเปล่านะครับ ผมไม่อยากให้แบบรู้สึกว่าเอ้ยผมมาพูดถึงในวิดีโอแล้วมันต้องดีแน่เลยมันน่าซื้อ ตรงนี้เนี่ยผมไม่มีทางรู้ผมก็จะส่วนใหญ่ก็จะมาพูดถึงเหรียญที่ผมสนใจหรือว่าเป็นเหรียญที่ เป็น partner กับทาง Crypto News นะครับผมอันนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆนะครับผมตอนนี้นะครับกลับมาดูการซื้อและ stake เพื่อ 429% รางวัลอันนี้คืออะไรนะครับผมซื้อและ stake เนี่ยก็คือการที่เราซื้อแล้วเราจะยังจะไม่เอาเหรียญ เราซื้อแล้วแหละแต่เราจะฝากเขาไว้ก่อนพอฝากเขาไว้เนี่ยยิ่งเราฝากนานเราก็จะได้ผลตอบแทนกลับมานะครับ 429% ตรงนี้มันเรียกว่า APY นะครับ มันคือ ค่าประมาณโดยเฉลี่ยของผลตอบแทนต่อปีนะครับผมก็คือ400กว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยอาจจะลดลงไปเรื่อยๆตามจำนวนคนที่ถือเหรียญหรือว่าตามลำดับที่ซื้อเหรียญนะครับก็คือซื้อก่อนก็จะมีโอกาสได้ APY สูงนะครับทำไมเขาจะต้องให้เราฝากกับเขาไว้ก่อนเพราะว่าป้องกันการดัมตอนที่มันลง ICO นะครับ การ dump ตอนลง ICO อย่างเช่นแบบเอ้ยซื้อเก็บไว้ละรอมัน ลงตลาดเมื่อไหร่ขายทิ้งเลยนะครับเพราะทุกคนคิดแบบนี้กันหมดเนี่ยมันก็จะแน่นอนว่า economy ของเหรียญมันพังแน่นอนใช่ไหมฮะมันก็จะทำให้เหรียญเนี่ยราคาดิ่งไปเลยนะครับการที่เขาเนี่ยอยากให้เรา stake ไว้ก่อน ก็คือมันเป็นการ เอารางวัลมา ให้กับคนที่ยังเชื่อในเหรียญนะครับผมยังเชื่อในเหรียญเขาก็จะให้ผลตอบแทนมาเป็นเหรียญเนี่ยแหละครับเพิ่ม ก็ป้องกันการ ทำให้ Market Crash ด้วยนะครับทำให้มันแบบดิ่งหน้าลงไปนะครับตอนนี้คุณผู้ชมก็เลือกได้ว่า ซื้อแล้วจะทำยังไงกับเหรียญของตัวเองนะครับอาจจะ stake บางคนอยากจะ stake เก็บไว้หรือว่าบางคนอาจจะซื้อแล้วมาเก็บไว้เลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับผม ในส่วนของการ Presale เนี่ย ส่วนใหญ่นะครับมันก็จะมี stage ของการ Presale ของมัน stage ของการ Presale หมายถึงว่า ยิ่งเราซื้อเร็วเนี่ยราคามันก็จะถูกนะครับก็คือเอ้ยเราเป็นพวกแรกๆที่ซื้อเลยเนี่ยราคาเหรียญที่เราได้มาเนี่ยก็จะถูกนะครับอย่างข้างบนเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีเขาดาวอยู่มีการนับเวลานะครับพอครบเวลานี้ปุ๊บเนี่ยราคาเหรียญที่เขาขายให้เราเนี่ยมันก็จะขึ้นอีกนะครับมันเป็นการ ปั๊ม stage ของเหรียญขึ้นไปนะครับผม อย่างของ Bitcoin ETF เนี่ย พิเศษหน่อยหนึ่งนะครับก็คืออาจจะไม่จำเป็นจะต้องมี อาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปเปลี่ยนเงินของเราไปเติมเงินของเราเป็นUSDT ก่อนก็ได้นะครับเราสามารถ ใช้บัตรเครดิตนะครับในการซื้อได้เลยตรงนี้เนี่ยก็ เขาจะมี service ของเขานะครับในการหักเงินนะครับผมเราสามารถใช้บัตรของเราหักได้เลยนะครับแต่ถ้าจะให้ดีนะครับเพื่อความปลอดภัยในหลายๆด้านนะครับผมก็แนะนำให้มีกระเป๋าคริปโตแล้วก็เติมเงินเข้ากระเป๋าคริปโตโดยตรงดีกว่านะครับผม ในส่วนของการซื้อ เหรียญ Presale นะครับโดยปกติก็จะเป็นประมาณนี้ครับไม่ได้ซับซ้อนนะครับ